หมอดิน ไม่ไปไม่ไปบอก เกษตร ไม่ไป ฮะ อยู่นี่ดีกว่าอยู่นี่กันมีความสุข ครับ ที่ประชุมพร้อมนะครับ การทำงานร่วมกันของทุกท่านนะครับ ในการดูแลผู้ติดเชื้อคนไข้โควิด -19 ในส่วนที่ต้องบันทึกไว้เป็น เราได้ทำหน้าที่ร่วมกันมา ก็เกือบ2 ปีนะครับ แล้วก็มีการบันทึกการประชุม ก็สื่อสาร ง่ายๆให้เข้าใจว่าในเวทีในสถานการณ์โควิดทุกส่วนได้มีการร่วมมือกันอย่างดี โดยที่เรา พูดง่ายเราโดยมีศูนย์กลางเป็นการช่วยชีวิตคนไข้นะครับ มันจะ คือเราผ่านทั้งการมาด้วยกัน นะครับ จะมันยังไงจะยังไงจะสถานการณ์ไหนนะครับ ผมก็บอกท่านสมศักดิ์ว่าโอกาสมาเจอหน้าค่าตาจริงๆคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เราจะเดินหน้าทำงานต่อไป แล้วก็ เราจะถอยแบบต้องพร้อม รับสถานการณ์มั่นใจว่าได้การผลของการฉีดวัคซีนที่เกิดขึ้นในกทมและปริมณฑล ก็ยังเชื่อว่า